สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่อง Darty สี่ห้าหนึ่งเก้า Channel นะคะ ก็คลิปในวันนี้นะคะเป็น Pick a Card นะคะ เป็น Pick a Card นะคะ โดยหัวข้อนะคะมีอยู่ว่าเขาคนนี้คลั่งรักคุณไหมตอนนี้นะคะ ดูซิว่าเขาอ่ะจะคลั่งรักคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ เขาคนนี้คนที่เขาเข้ามาคุยกับคุณนะคะ คนที่คุณเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่แบบว่าสถานะคนคุยนะคะกำลังจะคบเป็นแฟนนะคะ หรือเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ทุกสถานะเลยเนาะเขาคนนี้นะคะคลั่งรักคุณไหมคะตอนนี้นะคะคลั่งรักคุณไหมตอนนี้เนาะนะคะ โดยที่เป็น Pick a Card นะคะเลือกค่ะนะคะ ตั้งจิตดีๆนะคะ หลับตาแล้วก็นึกถึงหน้าเขาพร้อมกับมองดอกไม้ของอาจารย์นะคะ มองดอกไม้เนาะนะคะ ก็จะมีดอกสีขาวนะคะ ดอกสีขาว แล้วก็จะมีดอกสีแดงนะคะ เลือกกองนะคะ อยากจะเลือกดอกไม้สีขาว หรือจะเป็นดอกไม้สีแดงนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้เทียนหอมเนาะนะคะ ดอกไม้เทียนหอมสีขาว หรือจะเป็นดอกไม้เทียนหอมสีแดงนะคะ แล้วก็อ่ะนะคะพุชเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเลือกค่ะ ถ้าคุณเลือกไม่ทันนะคะโอเคค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ เรามาดูกันที่กองแรกก่อนเลยนะคะ เรามาดูกันที่กองที่เป็นดอกไม้เทียนหอมสีขาวก่อนเลยนะคะ ดอกไม้เทียนหอมสีขาวนี้นะคะ มาดูซิว่านะคะ เขาคนนี้นะคะ จะคลั่งรักคุณหรือเปล่า จะคลั่งรักคุณหรือเปล่านะคะ ดูพลังงานนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูพลังงานของเขาก่อนนะดูพลังงานของเขาซิว่าเขาเนี่ยคลั่งรักคุณหรือเปล่าตอนนี้ พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ ได้เป็นน้องกระรอกมาเลย ชิวๆกำลังอิ่มสุขสบายเลยทีเดียวนะคะกำลังอิ่มค่ะนะคะกำลังสุขสบายเลยนะคะ พลังงานของเขาขออีกสักสองใบนะ มาดูกันนะคะขออีกสักสองใบเนาะ พลังงานนะคะของคุณที่เลือกกองนี้นะคะ กองดอกไม้สีขาวเนาะ คนของคุณคนนี้นะคะ เขาคนนี้คลั่งรักคุณหรือเปล่า คลั่งรักคุณหรือเปล่า พลังงานเขาเป็นยังไง ว้าว นะคะ ได้เป็นพลังงานที่เป็นแบบ The Magician เลยนะคะ อ่า ขออีกสักหนึ่งใบนะ พลังงานของเขานะคะ ราชินีเหรียญนะคะ Queen of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles นะ มาเลยนะคะ ก็เขาคลั่งรักคุณไหมตอนนี้ พลังงานของเขามีความรู้สึก มันรู้สึกชิลๆนะ มันรู้สึกมีความสุขที่ได้คุยกับคุณ ที่ได้มีความสัมพันธ์ดีๆ เขาเป็นคนเก่งนะคะ พลังงานของเขาเนี่ยมีความรู้สึกเขาอะไม่ชอบ เขาเรียกว่าอะไรคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาอะไม่ได้ เอ่อ เครียดหรือว่ามีความไม่สบายกาย ไม่สบายใจนะ พลังงานของเขาสามใบเนี้ยนะคะ เขาเก่งในเรื่องของการจัดการต่างๆนะคะ เก่งในเรื่องของการจัดการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมีเรื่อง อ่า การเรียนนะคะ หรือในเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือในเรื่องของสิ่งที่เขาได้รับมอบหมายหน้าที่ อะไรมาก็แล้วแต่นะคะ เขาคนนี้จะจัดการได้นะคะ พลังงานของเขาตอนนี้เนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง power เนาะ energy ของเขาเนี่ยเต็มเปี่ยมมากๆเลยนะคะ พร้อมนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่แบบอุดมสมบูรณ์ มีความรู้สึกใจฟูนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่เขาเนี่ยนะคะ control ได้ จัดการได้นะคะ แต่บางครั้งก็อาจจะ อาจจะโลกส่วนตัวสูงสักนิดนึงหรือเปล่า เนาะ เหมือนบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะโลกส่วนตัวสูงสักนิดนึงหรือเปล่า เขาคนนี้นะคะ โอ้โห นะคะ เขาว่ารักคุณนะ คลั่งรักเลย แม่หมอบอกเลย นะคะ บอกเลยว่าเขาคลั่งรักคุณมากๆเลยนะคะ มีความสุขนะคะ กับการที่ได้อยู่กันเป็นครอบครัวนะ หรืออย่างที่แม่หมอบอกไปนะคะ คลิป วิดีโอนี้เป็น Pick a Card นะคะ ซึ่งเหมาะกับความรักคนที่มีความรักในทุกสถานะเลย ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยากันก็ตาม หรือจะเป็นคู่รักคนรักคนคุยนะคะ คุณที่เลือกกองนี้นะคะ สามีคุณเนี่ยรักค่ะ มีความสุขนะคะ อยากจะให้ครอบครัวเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ อยากจะให้แฟนของเขาภรรยาของเขา คนรักของเขาเนี่ยได้มีความสุขกายสบายใจอิ่มท้องอีกต่างหากนะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับอยากจะไปออกเดทด้วยนะนะคะ สำหรับท่านที่แบบสถานะที่ยังคุยๆกันอยู่เนี่ยเนาะ เหมือนกับอยากจะไปออกเดทกันหรือเปล่าคะ เอ้ยนะคะ อยากจะไปกินนู่นกินนี่กัน หรือทำอะไรกินกันในบ้าน มีความรู้สึกแบบอยากจะไปซื้อนู่นซื้อนี่มาทำอะไรกินกันในบ้านหรือเปล่า นะคะ อ่า เดี๋ยวแม่หมอใช้ไพ่ The Key ด้วยเลยนะ ดูพลังงานหน่อยนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยนะคะ เขาก็อาจจะมีในเรื่องของจิตใจที่กำลังคิดในเรื่องของความสำเร็จนะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่าอยากจะให้คนรักของเขา นะคะ อยากจะให้คนรักของเขา อยากจะให้ เอ่อ คนที่เขารัก คนที่เขาห่วงเนี่ยนะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขเนาะ โอ้โฮ ไพ่พระขึ้นเลยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยเหมือนเป็นคู่สมพงษ์เหมือนกันนะในช่วงนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าคุยอะไรกันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะค่ะ คุยกันรู้เรื่องนะคะ คุยกันรู้เรื่องหรือว่าเป็นในช่วงที่แบบความรักมันกำลังฟู นะคะ ความรักกำลังฟู ความรักเป็นอะไรที่แบบมีการไปไหว้พระขอพรกัน มีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะคะ อาจจะเป็นพลังกายพลังใจที่มีเรื่องของการขอพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาช่วงนี้เนี่ยอาจจะกำลังไปขอพร หรือพากันไปทำบุญ พากันไปทำกุศลต่างๆ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะ พากันขอพรเนาะนะคะ หรือว่ามีเรื่องของเครื่องรางของขลังมาติดตัวกันด้วยแหละคุณทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะหมายถึงเป็นคู่บุญนะคะ คู่สร้างคู่สมคู่อุปถัมภ์ในช่วงนี้ก็คือแบบเอาง่ายๆนะคะ คือสถานะพลังงานของคุณตอนนี้เขากับคุณเนี่ยเขาคลั่งรักเลยล่ะ เขามีความรู้สึกเขาอยากให้คุณมีความสุขนะคะ ชัดเจนมากแค่ประโยคเดียวเนี่ย ประโยคสั้นๆเนี่ยนะคะ แต่มันหมายไปด้วยความหมายเยอะแยะมากมาย แฝงไปด้วยความหมายเยอะแยะมากมายนะนะคะ เขาอยากให้คุณมีความสุข เขาอยากให้ครอบครัวอบอุ่น นะคะ เขาอยากให้คุณนะคะกับครอบครัวของเขาเนี่ยเข้ากันได้ นะคะ มีความรู้สึกคุณคล้ายๆกับเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเป็นแบบคนที่เขารักเหมือนครอบครัวอะไรประมาณนี้ และเนี่ยดูสิคะ มีความรู้สึกแบบว่าคุณเนี่ยดูมีเสน่ห์มากเลยนะ ช่วงเนี้ยน่าหลงไหลนะคะ พูดปุ๊บหลงปั๊บประมาณนี้หรือเปล่านะคะ พูดปุ๊บหลงปั๊บนะคะ วาจาประกาศสิทธิ์นะคะเนาะ รักจนหัวปักหัวปำขมำคว่ำลงไปเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าเสน่ห์เหลือหลายมากๆ แล้วก็คนไหนที่นะคะมีเรื่องของการบูชานะคะ สาริกาลิ้นทองนะคะ หรือในเรื่องของการ เอ่อ สักเลขยันต์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่กำลังสักกันตอนนี้เนาะ แล้วทำ แล้วก็คือแบบเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์บอกเลยนะคะว่าตอนนี้พลังงานอันเนี้ยนะคะกำลังแบบ เขาเรียกอะไรคะ ฟูมากเลย ดูคุณมีเสน่ห์น่าหลงไหล ลกรักนะ <laughs> รกนะคะ รักคุณค่ะ รักแบบหัวปักหัวปั๊มกันเลยทีเดียวคลั่งรักเลยนะคะ ด้วยเสน่ห์ในตัวของคุณเองด้วยล่ะนะคะ ด้วยคุณเป็นคนที่ control จัดการอะไรได้ง่ายๆ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาห่วงคุณมากเลย แหมแม่หมอดีใจไปด้วย <laughs> ดีใจไปด้วยเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าเขาหวง เขาหึงนะ เขามีความรู้สึกว่าอยากจะเก็บคุณเอาไว้คนเดียวอะ ไม่อยากให้ใครเข้ามา แล้วก็มีความรู้สึกพอแล้วนะ มีความรู้สึกแบบ ก็ไม่ได้อยาก คือเขาเรียกว่าอะไรคะ ไพ่อันเนี้ยนะคะ เขาบอกว่าเขาอะไม่อยากให้ใครเข้ามาหาคุณแล้ว เขาอยากจะเก็บคุณเอาไว้อยู่แบบเนี้ย มีความรู้สึกหวงค่ะนะคะ มีความรู้สึกหวงคุณขึ้นมา อืม นะคะ มีความรู้สึกหวงค่ะ แล้วก็แบบนะ อยากจะเก็บคุณเอาไว้อยู่กับใจเขาอยู่กับเขาเพียงแค่นั้นนะคะ แล้วก็เขากรรมเขาเรียกว่าอะไรคะ โอ้โห มีความรักที่แบบ โอ้โห กองนี้เนี่ย หน้าไพ่ไม่ได้ขึ้นมาเสียสักใบเลยนะคะ ใครที่เลือกกองนี้นะคะ แม่หมอดีใจด้วยจริงๆ ดีใจด้วยจริงๆเลยนะคะ กับ คำพยากรณ์ที่หน้าไพ่ขึ้นมาขอให้แม่นเลยนะคะ นะคะ ใครที่ได้เลือกกองนี้แล้วก็ฟังจนจบเลยเนี่ยนะคะ ต้อง อ่า พิมพ์รับคำทำนายในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอให้เป็นจริง ขอให้ความรักของคุณมั่นคงนะคะ ดั่งไพ่ Ace of Wands อันนี้เลย ไพ่หนึ่งคทาหนึ่งไม้เท้า ความมั่นคงกำลังจะลงหลักปักฐานกันแล้วค่ะ กำลังจะตัดสินใจว่าจะคบต่อเลย ฉันมั่นใจฉันจะเอาคนนี้ อะไรอย่างนี้เลย มีความรู้สึกแบบ เนี่ย คนเนี้ยเขาจะกำคุณเอาไว้ เขาจะแบบว่าไม่อยากให้คุณหลุดมือไปจากเขาเลยนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ อันนี้เป็นไพ่สุดท้ายแล้วนะคะ มีความสุขค่ะ เขาคลั่งรักคุณ เขามีความรู้สึกว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เหตุการณ์ต่อไปเนี่ย จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ จะตกหน้าผา จะทะเลาะกันในวันหน้าหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ปัจจุบันเขามีความสุข รู้แต่ปัจจุบันเนี่ยนะคะ อยากจะใช้ชีวิต อยากจะมีเขาเรียกว่า energy ที่แบบ หัวใจพองฟูกับคุณอยู่แบบเนี้ย นะคะ บอกเลยว่าคนที่เลือกกล่องนี้เนี่ยดีใจด้วยนะคะ ที่ว่าเขาคลั่งรักคุณมากๆเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะนะคะ ต่อไปเรามาดูเลือกนะคะ คนที่นะคะ เลือกกล่องนี้จบไปนะ เดี๋ยวแม่หมอขอเก็บไพ่แป๊บนึง นะจ๊ะ ดีใจด้วยจริงๆเลยนะ โอ้โห เขามีความสุขอะค่ะ อยากจะไปเที่ยวไหนด้วยกัน อยากจะไปป่าเขาลำเนาไพรนะคะ คิดอยู่แค่เรื่องปัจจุบันเป็นพอนะคะ ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นมา เขาเชื่อว่าเขา control ได้ เขาจัดการได้ สุดยอดนะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ แหม น่าอิจฉาเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ท่านที่เลือกกองที่เป็นดอกไม้ เทียนหอมดอกไม้นะคะ หรือดอกไม้เทียนหอมสีแดงนั่นเองนะ อ่ะ สำหรับท่านที่เลือกสีแดง นะคะ มาดูกันเนาะ เดี๋ยวเอาสีเหลืองออกไปก่อนนะ เดี๋ยวจะงงนะคะ เดี๋ยวจะงงนะ อ่ะ สำหรับท่านที่เลือกดอกไม้สีแดงนะคะ มาดูกันค่ะว่าเขาคนนี้นะคะสำหรับท่านที่เลือกกองดอกไม้สีแดง เขาคนนี้คนที่เป็นในทุกสถานะของคุณ เขาคลั่งรักคุณหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอดูพลังงานของเขานิดนึง ขอดูพลังงานของเขาคนนี้นิดนึงนะ นะคะ ว่าเขาเนี่ยคลั่งรักคุณหรือเปล่าเนาะ นะอ่ะดูพลังงานหน่อยพลังงานเป็นยังไง ว้าว มาเลยนะคะนะคะ The World มาเลยนะคะ เป็นความรักที่แบบว่านะคะ เป็นพลังงานที่ดูไกลๆเนาะ <laughs> นะคะ เป็นพลังงานที่ อืม เดี๋ยวขอเช็คอีกหน่อยนึงนะ สำหรับท่านที่เลือกกองนี้นะคะ ดอกไม้สีแดง ขอดูพลังงานคู่รักของคุณหน่อยว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เขามีความสุขค่ะ พลังงานตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังชั่งใจ กำลังชั่งใจ กำลังอยากจะเลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้กับหัวใจของเขา นะคะ อยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับหัวใจของเขาค่ะ นะคะ เป็นพลังงานที่พองฟูมากๆเนาะ เขาอะนะคะมีความรู้สึกแบบ อยากจะ อยากจะเลือก อยากจะ อยากจะแบบ เหมือนอยากตัดสินใจเร็วนะคะ หรือมีในเรื่องของว่าบางครั้งเขาก็อาจจะ อยากพิมพ์ไลน์หาคุณเนาะ อยากจะ inbox หา อยากจะ WeChat หาค่ะ แต่เหมือนกับเวลาอะไรมันอาจจะไม่ประจวบเหมาะกันสักเท่าไหร่นัก ดูว่าเขาคลั่งรักคุณไหม นะคะ เขามีกฎข้อระเบียบในใจของเขาเยอะพอสมควร นะคะ เขามีกฎในใจของเขาพอสมควรนะ สำหรับท่านที่เลือกกองนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเขาอะคลั่งรักคุณไหม ยังไม่ชัดเจนนะ อืม แม่หมอขอดูหน่อยสินะคะ เขาคลั่งรักคุณไหมสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ย เหมือนกับว่าการ คือพลังงานของเขาเนี่ยยังรักอิสระยังรักหัวใจตัวเองอยู่เนาะ เขายัง เขายังไม่ค่อยที่จะเขาเรียกอะไรคะ เปิดใจสักเท่าไหร่นักนะคะ บางครั้งช่วงนี้เขาอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เขาอะต้องคิดเยอะ คิดมาก เขากังวลในหลายๆอย่างเหมือนกันนะคะ เหมือนเขากังวลอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันเนาะ แล้วก็เขาก็คิดว่า ไม่ใช่ว่าเขาไม่คลั่งรักคุณนะ แต่เผอิญว่าช่วงเนี้ยมันมีเรื่องราวอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะต้องมีเรื่องของการชั่งใจกันหรือเปล่า มีในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจา หรือกำลังปรับทัศนคติอะไรกันบางอย่างอยู่หรือเปล่า นะคะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาก็ยังต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเขา แล้วก็ เขาอาจจะมองว่าคุณเองเนี่ยนะคะ อาจจะ เป็นคนที่ชอบควบคุม control เขาหรือเปล่า เขายังเข้าไปในหัวใจคุณได้ไม่เพียงพอหรือเปล่า มันมีความ กังวลใจซึ่งกันและกันอยู่ มันยังคงทำ เขาเรียกว่าเป็นพลังงานของเขาเนี่ย คือเขาคิดเยอะคิดมากนะ แล้วเขาก็กลัวว่าเขาอะจะทำให้คุณเนี่ยคิดเยอะคิดมากไปด้วย กับความสัมพันธ์ของในอนาคตที่มันอาจจะยังไม่ชัดเจน นะคะ เขาสื่อออกมาแบบนี้นะคะสำหรับพลังงานของคุณคนนี้เลยนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะต้องแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางครั้งมันมีเรื่องของการกระทบกระทั่งจิตใจกันเกิดขึ้น นะคะ มีการกระทบกระทั่งจิตใจอะไรกันเกิดขึ้นก็ตามนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยระวังนะคะ จะมีในเรื่องของการที่แบบว่าอาจจะมีปากเสียง อาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะวิวาท ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ระวังในเรื่องของการที่แบบว่า เอ่อ การคุยกันที่ไม่ค่อยลงตัว อาจจะเป็นช่วงความสัมพันธ์ที่แบบขอพักก่อน ขอพักดูใจก่อน หรือเขากำลังรอใครอีกคนอยู่นะคะ หรือเขาจะรอใครอีกคนอยู่ มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นอยู่เดิมเนี่ยมันน่าจะยังไม่ใช่ มันเหมือนกับจะมีในเรื่องของการจบความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ หรือเขากำลังขอพักกายพักใจก่อน ขอแบบหยุดในเรื่องของการที่แบบสานสัมพันธ์กันแค่นี้ก่อนดีกว่าไหม อะไรอย่างนี้เลยนะคะ เป็นประมาณนี้เนาะ อืม ยังไงแม่หมอก็เอาใจช่วยก็แล้วกันนะคะ สิ่งดีๆ ถ้าเกิดคุณได้เลือกกองนี้นะคะ ก็ไม่ต้องพิมพ์รับคำทำนายเนาะนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณระหว่างเขาคนนี้จะเป็นยังไงนะคะ อันนี้แม่หมอแบบดูแบบ เปิดแถมให้เลยนะคะ สำหรับท่านที่เลือกกองดอกไม้สีแดงนะคะ คือความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็คงต้องหมายถึงว่ามีโอกาสนะที่จะเขาเรียกอะไรคะ มันกำลัง มันกำลังหยั่งเชิงเกมรักกันอยู่หรือเปล่า พูดไม่ถูกนะคะ เหมือนกับเขาก็กำลังหยั่งเชิงคุณ คุณก็กำลังหยั่งเชิงเขา แล้วเหมือนกับจะมีเรื่องของการเอาชนะอะไรกันเกิดขึ้นหรือเปล่า ระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกัน ในเรื่องของอารมณ์นะคะ ความไม่แน่ใจ ความไม่แน่นอนในช่วงนี้นะคะ เนาะ เนี่ย ต้องให้เวลาเขาสักนิดหนึ่ง มันมีความรู้สึกแบบ มันหมด energy อะ เหมือนเขาเบื่อๆ เขาอะไรไม่อยากจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ แม่หมอแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าไพ่ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ให้คุณพักก่อน พักกาย พักใจก่อน นะคะ พักกาย พักใจก่อน คืออย่าเพิ่งสานสัมพันธ์ หรือไม่ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรคะ อยู่เงียบๆ ต่างคนต่างอยู่เงียบๆไปก่อนเนาะ ลองให้เวลาซึ่งกันและกันดูนะคะ ว่าลองให้เขาพิ ลองให้เขาใช้เวลาส่วนตัวของเขาดูกับปัญหาที่เขาเจอ หรืออาจจะเป็นปัญหาของคุณเองก็ได้นะคะ ที่แบบ อืม คุณยังไม่ค่อยแน่ใจ ยังไม่ค่อยแน่นอนว่าจะใช่เขาคนนี้หรือเปล่า นะคะ ที่แบบเขาจะเข้ามาทำเติม เขาจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณเนี่ยถูกเติมเต็มจากสิ่งที่คุณเคย ทุกข์มาเคยแบบไม่โอเคมากับความรักเก่าหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กันได้ไหมเดี๋ยวก็ต้องรอดูในคอนเทนต์ต่อไปดีกว่านะคะ เพราะว่าคอนเทนต์เนี้ยเขาคลั่งรักคุณไหมนะคะ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยขอเวลาดูใจก่อนนะคะ หรือเป็นช่วงที่กำลังต้องตัดสินใจแล้วล่ะนะคะ ว่าจะเอายังไงดีกับความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ ก็แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ บางครั้งเนี่ยในเรื่องของหัวใจเนี่ยเวลาเนี่ยมันช่วยเราได้ เวลาจะเป็นตัวช่วยบอกเรื่องราวทั้งหมดจริงๆนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วว่าเราจะลงเอยแบบไหนนะคะ แล้วเขาจะเลือกใครนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะทำคอนเทนต์นะคะ ในคลิป อี พี ต่อไปให้แล้วกันนะคะ กดติดตามไว้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆ ที่จะเอ่อแม่หมอจะลงให้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ อี พี ต่อไปจากนี้เลยล่ะนะคะ เดี๋ยวจบจากคอนเทนต์นี้ อี พี ต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกคุณไหมอ่าดีกว่านะคะเนาะสำหรับวันนี้นะคะไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่สดใส ขอให้เจอคนที่รัก เจอคนที่ใช่นะคะ แล้วก็เจอคนที่คุณรักเขาแล้วก็เขารักคุณนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ